สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชญารุ่งเรืองรัตน์ผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการนะคะ ในวันนี้นะคะในนามของตัวแทนงาน 5 งานศูนย์ข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น จะมานำเสนอนะคะศูนย์ข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น โดยงานที่ 5 งานศูนย์ข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น ภายใต้หลักการการดำเนินงานที่ว่ารู้เชื่อมโยง รู้ระบบ รู้แบ่งปัน สาระสำคัญ งาน 5 งานศูนย์ข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น เป็นการรวบรวม บันทึกข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น รวมถึงมีระบบของการจัดเก็บและสืบค้นได้ ไปชมภาพบรรยากาศศูนย์ข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่นกันค่ะ ค่ะเมื่อเข้ามาด้านในนะคะเราจะแบ่งพื้นที่ออกเป็น2โซนด้วยกันนะคะโซนแรกนะคะในส่วนของพระบรมฉายาลักษณ์รวมถึงป้ายโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกโซนหนึ่งค่ะจะเป็นในส่วนของการจัดประชุมในส่วนของสำหรับเทศบาลหรือหน่วยงานต่างๆที่มาดูงานเราก็จะจัดประชุมกันที่นี่นะคะรวมถึงการบรรยายให้ความรู้ในส่วนของทั้ง3ด้าน6งานและ4ทรัพยากรรวมถึงนะคะสถานที่จัดแสดงนะคะไม่ว่าจะเป็นเอกสารไฟล์งานต่างๆหนังสือนะคะเล่มรายงานผลการดำเนินงานรวมถึงตู้จัดแสดงผลงานทางวิชาการค่ะ ในส่วนทางด้านขวามือนะคะจะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์รวมถึงพระราชดำรินะคะและแรงบันดาลใจในส่วนของการดำเนินงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นรวมถึงป้ายนะคะไม่ว่าจะเป็นป้ายโครงการอพสธ.เกียรติบัตรขั้นที่1ของการดำเนินงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นของเทศบาลเมืองสะเดาซึ่งเทศบาลเมืองสะเดาเป็นหน่วยงานที่ร่วมสนองพระราชดำรินะคะ ค่ะโซนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของเอกสารการดำเนินงานต่างๆซึ่งเราดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2560 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำเข้ารูปเล่มรายงานผลการดำเนินงาน3ด้าน6งาน4ทรัพยากรนะคะจัดทำรูปเล่มเข้าทะเบียนชุมชน27ชุมชนซึ่งประกอบด้วยทรัพยากรพืชทรัพยากรสัตว์ทรัพยากรชีวภาพทรัพยากรวัฒนธรรมและภูมิปัญญาทรัพยากรโบราณสถานและโบราณวัตถุนะคะรวมถึงเล่มทะเบียนในพื้นที่ปกปักทรัพยากรท้องถิ่นเล่มทะเบียนในพื้นที่ปลูกรักษาทรัพยากรท้องถิ่นสรุปข้อมูลฐานทรัพยากรท้องถิ่นรวมทั้งสิ้น27ชุมชน27เล่ม เล่มแผนบูรณาการงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นรวมถึงภาคผนวกนะคะ เล่มรายงานแบ่งปันความดีนะคะเล่มรายงานผลการสำรวจและจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่นซึ่งจะประกอบด้วย3โรงเรียนด้วยกันก็คือโรงเรียนเทศบาล1บ้านสะเดาโรงเรียนเทศบาล2บ้านสะเดาโรงเรียนเทศบาล3หมู่บ้านตัวอย่าง จัดทำรูปเล่มแบบประเมินตนเองประจำปีนะคะรวมถึงแฟ้มจัดเก็บผลงานของ 6 งานและ 4 ทรัพยากร แฟ้มจัดเก็บใบงานชุมชน 27 ชุมชน ซึ่งเราได้แบ่งข้อมูลออกเป็นรายปีค่ะ ค่ะด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นแฟ้มจัดเก็บใบงานนะคะใบงานที่ 1 ถึงใบงานที่ 9 ในส่วนของเทศบาลเมืองสะเดามีทั้งสิ้น 27 ชุมชน เราจะแบ่งออกเป็น 27 แฟ้มตามชุมชนนะคะและแบ่งออกเป็นรายปีค่ะเดี๋ยวมาชมตัวอย่างในส่วนของแฟ้มใบงานกันนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะเป็นส่วนของชุมชนภูธรอุทิศนะคะเป็นใบงานที่ 1 ซึ่งจะเป็นประวัติของชุมชนเราก็จะเรียงข้อมูลมาเลยนะคะใบงานที่2ค่ะเป็นในส่วนของประวัติการประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมด้านอุตสาหกรรมนะคะ ในส่วนของใบงานต่อไปค่ะเป็นใบงานที่3นะคะ ซึ่งจะเป็นการเก็บข้อมูลด้านกายภาพในท้องถิ่น ต่อไปค่ะใบงานที่4นะคะ จะเป็นการเก็บข้อมูลประวัติหมู่บ้านชุมชนรวมถึงวิถีชุมชนค่ะใบงานที่5นะคะก็จะเป็นการศึกษาในส่วนของ ทรัพยากรพืชนะคะซึ่งในชุมชนเนี่ยเราจะเห็นได้เลยเราจะแยกข้อมูลออกเป็นรายปีให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ ค่ะก็จะเป็นตัวอย่างของพืชที่เราศึกษาได้นะคะรวมถึงมีการวาดภาพแผนผังของชุมชนและวาดภาพตัวอย่างของพืชค่ะ ในส่วนของใบงานที่6ค่ะจะเป็นการเก็บข้อมูลการใช้ประโยชน์ของสัตว์ในพื้นที่นะคะ ค่ะใบงานที่6นะคะ แฟ้มที่เห็นก็คือจะเป็นปี 2565 นะคะซึ่งอย่างที่ได้บอกว่าเราเป็นการแยกปีแล้วก็ชี้ประเด็นเพื่อให้เห็นชัดเจนอันนี้สัตว์ที่พบก็คือเต่าค่ะ ในส่วนของใบงานที่7ค่ะการเก็บข้อมูลการใช้ประโยชน์ของชีวภาพในท้องถิ่นนะคะ และใบงานที่8ค่ะการเก็บข้อมูลภูมิปัญญาในท้องถิ่นนะคะในภูมิปัญญามีอะไรบ้างในชุมชนนี้ก็จะเป็นการทำน้ำยาล้างจานนะคะโดยเขียนวิธีทำนะคะรวมถึงการวาดภาพประกอบได้อย่างชัดเจนค่ะ ในส่วนของใบงานที่9ค่ะซึ่งอย่างที่ได้บอกว่าในการสำรวจแต่ละปีเนี่ยบางอย่างอาจจะไม่ได้เจอทรัพยากรที่เราศึกษานะคะ มาที่การสำรวจต่อไปเลยนะคะการศึกษาต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ตัวอย่างพันไม้ที่เรานำมาทำนะคะซึ่งถอดออกมาจากแผงอัดพันไม้เรียบร้อยแล้วมาจัดเก็บในแฟ้มแสดงผลงานนะคะโดยเราจะติดแท็กก็คือติดป้ายชื่อไว้เรียบร้อยนะคะว่าเป็นต้นอะไรนะคะ ตัวอย่างชนิดนี้ก็คือยี่เขานะคะซึ่งมีรหัสนะคะ 84901001-01-112 ค่ะ แสดงตัวอย่างให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะส่วนของใบที่เรามาอัดแห้ง นะคะซึ่งถอดออกมาจากแผงอัดพันไม้เรียบร้อยแล้ว ค่ะทางด้านขวามือนะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของทรัพยากรแบบดองเมื่อสักครู่เนี่ยเราไปชมทรัพยากรของพันไม้แห้งมาแล้วนะคะในส่วนของการเก็บตัวอย่างเราก็จะแบ่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรพืชทรัพยากรสัตว์ทรัพยากรชีวภาพนะคะมาดูตัวอย่างในตู้กันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นผลนะคะของส้มจุกนะคะในส่วนของชุมชนบ้านทุ่งเราก็เก็บในส่วนของผลเอามาดองนะคะรวมถึงนะคะได้แสดงป้ายนะคะที่แสดงถึงรหัสแล้วก็สถานที่ที่เก็บรวมถึงรหัสชนิดของทรัพยากรนั้นๆนะคะมาที่ต่อไปค่ะก็จะเป็นทรัพยากรสัตว์เป็นจิ้งเหลนบ้านนะคะพบในพื้นที่ปกปักทรัพยากรท้องถิ่นนะคะ ค่ะในส่วนของต่อไปก็จะเป็นชีวภาพนะคะก็คือเห็ดนางฟ้าที่พบที่ชุมชนบ้านทับโกบนะคะเราก็ได้นำส่วนต่างๆเนี่ยมาดองไว้เพื่อที่จะให้คณะที่มาศึกษาดูงานเนี่ยได้มาศึกษาดูงานค่ะในส่วนของการเก็บตัวอย่างแบบดองค่ะ ค่ะทางด้านขวามือนะคะก็จะเป็นภูมิปัญญาในท้องถิ่นที่พบนะคะไม่ว่าจะเป็นชุมชนท่าพลุ1ชุมชนท่าพลุ2นะคะแสดงให้เห็นถึงการทำขันหมากของอิสลามนะคะรวมถึงการทำบายสีนะคะแล้วก็ขันหมากของชาวไทยพุทธแสดงให้เห็นถึงชาติพันธุ์นะคะที่มีอยู่ในพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองสะเดาค่ะ ค่ะนอกจากในส่วนของการจัดแสดงที่เป็นผลงานทางวิชาการแล้วนะคะยังมีในส่วนของบอร์ดบรรยายให้ความรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นการดำเนินงานของ3ด้าน6งานรวมถึง4ทรัพยากรนะคะเรามีทรัพยากรศึกษาเนี่ยในปี 2566 เนี่ยมี4ชนิดด้วยกันนะคะก็คือพืชเนี่ยก็คือโกฐจุฬาลัมพาสัตว์ก็คืออุงหรือชันโรงนะคะชีวภาพก็คือเห็ดนางฟ้าดำภูมิปัญญาก็คือว่าวควายส่วนในปี 2567 นี้นะคะทรัพยากรที่เราศึกษานะคะทรัพยากรพืชก็คือมะอึกทรัพยากรสัตว์นะคะก็คือปลากัดและปลาดุกลำพันนะคะชีวภาพนะคะก็คือยีสต์จากแป้งข้าวหมากส่วนภูมิปัญญานะคะก็คือการทำแป้งข้าวหมากซึ่งในพื้นถิ่นนะคะ27 ชุมชนเนี่ยเราพบว่าประมาณ5ชุมชนนะคะที่มีการทำแป้งข้าวหมากก็เลยหยิบยกภูมิปัญญาตัวนี้นะคะมาเป็นภูมิปัญญาเด่นที่ศึกษาในปี 2567 ค่ะ ค่ะผลที่ได้นะคะจากการศึกษางาน 5 งานศูนย์ข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่นนะคะซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ด้านด้วยกันค่ะด้านที่ 1 ด้านวิชาการในส่วนของศูนย์นะคะเราจะศึกษาในเรื่องของการออกแบบศูนย์ข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่นการสร้างกระบวนการจัดเก็บและกระบวนการสืบค้นของข้อมูลในส่วนของด้านภูมิปัญญาค่ะเกิดกระบวนการจัดการเช่นระบบการจัดการทรัพยากรระบบการสืบค้นของข้อมูลนะคะเกิดกระบวนการเรียนรู้เช่นวิธีการจัดเก็บข้อมูลทรัพยากรในรูปแบบของเอกสารและไฟล์คอมพิวเตอร์ในส่วนที่ 3 ค่ะด้านของคุณธรรมจริยธรรมเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของความรับผิดชอบความซื่อตรงความเพียรความอดทนและความสามัคคีค่ะ ค่ะในส่วนของการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทุกท่านสามารถติดตามผลการดำเนินงานได้ผ่านทางเว็บไซต์ Facebook TikTok YouTube ของเทศบาลเมืองสะเดาได้นะคะ